รัฐบาลยืนยันแอป ทางรัฐ มีมาตรการป้องกันการโจรกรรมข้อมูลอย่างรัดกุมปลอดภัยสูงขอประชาชนอย่ากังวลเรื่องถูกแฮ็กข้อมูล เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลเรื่องสมัครแอปพลิเคชัน ทางรัฐ ด้วยบัตรประชาชนและสแกนใบหน้าเสี่ยงถูกแฮ็ก เพราะเป็นระบบเปิดเชื่อมไปยังบัญชีธนาคาร นั้นสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน ได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าแอปพลิเคชัน ทางรัฐที่สพร.หรือ DGA ได้พัฒนาขึ้น เพื่อเป็นศูนย์รวมบริการต่างๆที่รวบรวมบริการภาครัฐง่าย จบครบทุกช่วงวัยในแอปเดียวเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการภาครัฐได้อย่างสะดวก รวดเร็วและปลอดภัย รวมถึงทำให้การทำงานโปร่งใสตรวจสอบได้ และลดการเกิดปัญหาคอร์รัปชัน โดยได้รับความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆในการนำข้อมูลและบริการของหน่วยงานภาครัฐมาให้บริการผ่านแอปทางรัฐ ซึ่งข้อมูลและบริการเหล่านี้จะได้รับการเชื่อมโยงไปยังหน่วยงานรัฐผู้รับผิดชอบข้อมูลและบริการนั้นๆโดยตรง ไม่ได้มีการคัดลอกหรือสำเนาข้อมูลมาไว้ที่สพร.แต่อย่างใด นายคารมกล่าวว่าสพร.ทำหน้าที่เชื่อมโยงข้อมูลไปที่หน่วยงานเจ้าของบริการและข้อมูลนั้นๆเท่านั้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนเรียกดูข้อมูลส่วนตัวซึ่งแอปทางรัฐ เป็นเพียงช่องทางในการเชื่อมโยงข้อมูลไปยังหน่วยงานต้นทางและจะไม่มีการเก็บข้อมูลของประชาชนไว้ที่แอปทางรัฐแต่อย่างใด ซึ่งการเชื่อมโยงไปยังระบบดิจิทัลของหน่วยงานภาครัฐต่างๆผ่านแพลตฟอร์มที่ติดตั้งอยู่บนระบบคลาวด์ภาครัฐ Government Cloud มีระดับเสถียรภาพ SLA ไม่น้อยกว่า 99.5% และเป็นระบบที่มีมาตรการป้องกันการโจรกรรมข้อมูลอย่างรัดกุม มีความปลอดภัยสูงได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO IEC 27001:2013 ระบบการบริหารจัดการความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ Information Security Management System ISMS ตลอดจนแอป ทางรัฐ และมีการดำเนินการตามพระราชบัญญัติ พรบ.ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2560 พรบ.คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พ.ศ. 2562 และพรบ.การรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ พ.ศ. 2562 ดังนั้นข้อมูลส่วนบุคคลที่แสดงในแอป ทางรัฐ สามารถเข้าถึงได้เฉพาะเจ้าของข้อมูลและผู้มีอำนาจตามกฎหมายในการเข้าถึงข้อมูลเท่านั้น